สวัสดีครับพวกเราครับตัวดีตอนยามเช้านะครับตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ควบคุมเทคโนโลยีจราจรที่เสาชิงช้านะครับจริงๆแล้วก็ไม่ใช่จุดที่ควบคุมสนักระบายนะ้ำแต่ว,ว่าเราลิงก์ข้อมูลเรดาร์ฝนมานะครับเพราะว่าเมื่อเช้าตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่นะครับพวกเราได้มาถ้าจะเห็นเนี่ยเรดาร์ฝนนะครับตอนนี้เรดาร์ฝนเนี่ยมันเกิดจริงแล้วฝนก้อนอน,นี้เกิดที่พระสมุทรเจดีนะครับพระประแดง แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนตัวเพราะฉะนั้นเราจะมีฝนตกที่สั่งทนตอนนี้นะครับแต่ปริมาณไม่มากนะเป็นฝนเ,เบาแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือนั้นจะจะเข้ามาเขตฝั่งพระนครบ้างแถวเขตฝั่งริมแม่น้ําเจ้าพระยานั้นเราจะเห็นแล้วตอนนี้ฝนฝนตกฝั่งทนนะครับแล้วก็เข้ามาแถวเขตพระนครริมแม่น้ำเจ้าพระยาสามันวงศ์และกำลังเคลื่อนตัวขึ้นไปเขตดุสิตนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าฝนเนี่ยเบาบางจนด้านตะวันออก ของกรุงเทพนะแถวบินบุรีแถวพระโขนงยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็ฝนจะเคลื่อนตัวขึ้นทางเหนือคิดว่าอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงน่าจะหมดไปนะครับงั้นก็สรุปว่าฝั่งทนก็ต้องระวังเรื่องการเดินทางนิดนึงรวมไปถึงข้ามาฝั่งพระนครแถวเกตุดุสิตนะครับหรือขึ้นไปขยับไปทางเหนือหน่อยนึงปัจจุบันยังไม่มีรายงานน้ำท่วมขังในถนนหลักนะครับ นั่นผมว่าก็อา,อาจจะต้องเผื่อกันจอดน,นิดนึงเพราะว่าพอมันเกิดชะลอตัวในฝั่งพระนครริมน่้งเจ้าามอาจจะติดสะสมไปนะครับแต่เท่าที่ดูตอนนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับก็มีก้อนหนึ่งก้อนแดงๆนี่อย่างทางสมุทรสาครแต่ว่ายังเดี๋ยวต้องติดตามการเคลื่อนไหวอีกทีนึงนะครับมันเราก็มอยเตอร์อยู่น,นี้เราดึงสัญญาณมาจากสำนักระายน้ำเพราะว่าเช้านี้ผมมีประชุมที่ที่ศาลาหนึ่งสาวึงช้านิดนึงฮะก็เลยเข้ามาใช้ห้อง เรื่องไปห้องการจราจรนะครับก็เ,เดินทางกันดวยกคนระมัดระวังครับอ่านี่อยู่กับน้องๆน้อง,น,องน้องนี่เข้าเวรตั้งแต่กี่โมงขอญาตถ่ายสดนะเข้าเวรแต่เที่ยงคืนถูกไหมออกเก้าโมงผมเองเมื่อกี้มาที่ทําง,งานยังเข้าห้องไม่ได้กันเลยแบ๊บมาดูน้องก่กอนอไหนลองดูเขาก็มีอันนี้เป็นจอที่ใช้ดูควบคุมจราจรนะครับเรามีจราจรที่เราดูได้เนี่ยทั่วกรุงเทพกี่จุดจ้ะน้องร้อยกว่าจุดและสามารถใช้กล้องตรงนี้แผนได้อ่ะ ลองดูที่ตรงนี้ตรงไหนโอ้นี่ก็เริ่มติดนะเนี่ย,นนยที่ไหนนะแยกอรุณอมรินนะครับอ่าที่จะเข้าข้ามสะพานมาใช่ไหมสะพานปิ่นเก้าอันนี้อันนี้ข้ามาโอ้อ่หาหนักแล้วครับสะพานปิ่นเก้าอย่างที่บอกว่าฝนตกฝั่งทนนะครับชะลอตัววันสะพานปิ่นเก้านี่ก็น่าจะติดประจํานะครับผมว่าอันนี้ก็น่าหนักอยู่อ่าลองแพนอันนี้แผนได้ไหมอันนี้แผนไม่ได้ใช่ไหมไโอเค ก็มีรีเวิร์ดเลนหนึ่งเลนนะครับแล้วก็มันอันนี้น่าจะเป็นติดค่อนข้างประจํากันเนาะโอเคจุดอื่นมีอีกไม้ฝั่งทนที่น่าจะเป็นปัญหาอยู่ครับอันนี้ที่อันนี้ฝั่งเอันนี้คือฝั่งนี่แผนกล้องมาแล้วใช่ไหมฮะตรงนี้ทานมันปิ่นก้านะอ่อโอเคก็โอ้ม่ลรู้กี่เลนเนี่ยครับทั้งมอไซค์ทั้งก็อย่างที่บอกว่าฝนตกฝั่งทนก็ค่อยๆ่อเคลื่อนออกมาครับอันนี้อยู่ใกล้เรานะจุดอื่นมีที่ไหนอีกไหมที่ ผลลายนิดหน่อยครับเอาเรื่องเลยเลยเอาให้ประชาชนเห็นการทํางานของเงินภาษีของประชาชนหน่อยนะเอออันนี้ก็จุดไหนอรุณร,ร์มารินเหมือนเดิมเอามามาแถวฝัง่งตะวันออกเลยดิอนุสตวรีเรียกไหม โอเคทุกคนเริ่มออกจลแต่บ้านยังครับตรงไหนมีปัญหาการจราจรแจ้งเข้ามานะครับอันนี้เราพยายามดูอ่าน,นี่สุสเรีก็ยังพอไปได้ยังอ๋อฝนเริ่มตกแล้วนะฝนเริ่มลงนุสรีแล้วฮะก็เริ่มเข้ามาทางแค่แม่น้ำเจ้ายาเข้ามาขยับไปทางเหนือละมัน,นเริ่มเข้ามาสิิ์ก็เตรียมตัวการเดินทางนะครับเป็นห่วงเด็กนักเรียนด้วยนะครับที่ไอ,อต้องไปรถเมย์ไปมอเตอร์ไซค์ก็ระวังเรื่องฝนตกด้วยนะครับ โอเคครับอันนี้ก็สภาพที่นสุสตวารีก็ยังพอยังพอได้นะฮะแต่ฝนเริ่มตกในพื้นที่แล้วนะครับอ่าจุดอื่นมีมอีกไหมเมื่อกี้เราเพิ่งดูไปฝนยังไม่ตกนุนสตวรีนะครับอ่าประตูน้ำเป็นไงบ้างอ้าดูหน่อยโอ้ยมีอะ้เยอะเลือกแยๆเลยเลือกอะไรก็ได้แยกเอาเอกัยไม้ตะกุบิก็ได้ไหมเอาแยกประตูน้ำโอ้ประตูน้ำ,นำยังโล่นะครับอันนี้เพชรบุรี เฟรบรีขาออกใช่ไหมเนี่ยอ่าเฟบรีเอ้ยเฟรรีขาเข้าดิครับก็ยังไหลนะครับเฟรบ์บรีครับโอเคแต่ผมอย่างที่เรียนว่าอันนี้ฝนอาจจะเพิ่งเริ่มตกนะเพราะว่าฝั่งตอนออกนี่กลุ่มฝนยังเข้าไปไม่ถึงนะครับอ่ามีอะไรอีกโชยประชาชนเห็นหน่อยเอาแย้ประสงค์นี่เราเราปการทดสอบกล้องด้วยนะเนี่ยไม่ได้บอกลูกหน้านะไม่กังวาหาก็เลย อราบประสงค์ก็ยังพอเคลื่อนตัวได้นะครับอันนี้ราบประสงค์อันนี้มุ่งหน้าประตูน้ํานะครับก็รถยังพอเคลื่อนตัวได้ก็คนคนยังมาไม่ถึงที่ทํางานกันน,นี่ใต้ติดอยู่แถวรอบนอก <S <S เอ้ยราบกำแพงไหมอยากดูราบกำแพง <S <S ลปเราราบกำแพงราบกำแพงพระรามเก้าเออนั่นแหละโอเคราบกำแพงพระรามเก้าเป็นไงบ้างเราเปิดอ่านี่ที่เราไปเปิดเมื่อวานใช่ไหมเอ้ใช่เปล่านี่โอ้ไม่ชัดเลยว่าราบกำแพงพระรามเก้า อันนี้ดูไม่ออกนะอันนี้กล้องไม่ดีอันนี้ต้องไปปรับปรุงหน่อยนะเพราะว่าผมว่าคุณภาพกล้องอันนี้ไม่ดีอ่าเดี๋ยวฝากเจ้าที่ไปปรับปรุงหน่อยนะอันนี้แพ้ได้ไหมอันนี้มันเลี้ยวออกอน,นี้ดูไม่ออกอันนี้ไม่ค่อยแน่ใจโอเคไม่เป็นไรครับอ่าอันนี้น่าจะขาเข้าใช่ไหมอันนี้ขาเข้าอืมโอเคไม่เป็นไรอ่าต่อครับไปดู แยกของตันเนี่ยเอามาแยกของตันผมว่ารถจะเริ่มค่อยๆเข้ามาเนาะเอายังตันใช้ไม่ได้ใช่หไหมกล้องเสียโอเคแยกบางนาได้ไหมข้างบนจ้ะข้างบนเออแยกบางนาไม่ใช่นั่นแหละนั่นแหละโอเคเอาแยกบางนาเอาแยกบางนายังเคลื่องตัวดีอยู่นะครับตอนนี้อา่าแต่มุมกล้องก็ไม่ค่อยดีนะไปติดนั่นจะเยอะแยกบางนาก็ยังแต่นี้คือแยกบางนาขาออกนี่ มอันนี้เลี้ยวจากสุขุมวิทออกไปแยกบางนามั่ขาออกก็ยังไม่ติดเท่าไหร่ต้องดูขาเข้านะโอเคครับเาขาบอกท่าพระติดมากดูท่าพระได้ไหมพี่น้องบอกท่าพระอ่อนนุชเ,เดี๋ยวผมก็ FE, ไลฟ์ไปเลยครับเผื่อมันจะไปโปะใครที่กำลังเดินทางอยู่นะม,นม,มีไหมเอออุโมงท่าพระนั่นแหละ มีไหมนี่สองคนช่วยกันทำฮนะคนนึงดูโพยคนนึงกดคอมพิวเตอร์อน้องอโงงงหน่อยว่าโดนมาโดนมาเพราะว่าเขาก็เข้าเวงแต่เที่ยงคืนนะอ,อ๋ออุโมงไปได้อ่าอุโมงท่าพระยังไปได้แต่ว่าผมว่าตรง,ตรง,ตรงช่วงก่อสร้างเนะอโอ้นี่นี่นี่เมื่อกี้อนผู้ชมบอกมาครับอันนี้แยกท่าพระฮะ ก็ติดติดดีครับติดสนิทครับนะครับก็ลงแล้วฝนตกฝั่งทนอย่างที่เรียนนะครับก็เตรียมตัวนี้คือจากสามเลนเบียดเป็นสองเลนด้วยนะก็ทําให้การจราจรติดขัดมากขึ้นโอเคเดี๋ยวผมต้องไปทํา mapping ให้ดีนีดหน่อยให้มีตําแหน่งได้ว,ว่าอยู่ตรงไหนพอดูงี้ปุ๊บเนี่ยบางทีเรานึกไม่ออกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ได้คุ้นกับพื้นที่นะครับแต่ต้องเรียนว่ากล้องต่างๆก็ยังใช้ได้พอสมควรนะฮะมีเสียบ้างบาง,บางกล้องแต่ว่า เราก็ยังสามารถจะมอนิเตอร์ตรงนี้ได้ถ้าดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับอ่าเราไปดูแยกไฟฉายดีไหมตกมาเลยเออนั่นแหละอันถัดลงมาแหละครับถัดลงมาอ,อนั่นแหละนั่นแหละโอเคช่วยเขาช่วยน้องเขาดูหน่อยอแยกไฟฉายก็ยังไปได้พอสมควรนะอาจจะแต่เราไม่เห็นท้ายแถวนะแต่เป็นจุดที่เขาเลี้ยวมานี่น่าจะเป็นเอะน่าจะไปแยกไออ้ถนนพระเทพเปล่าโอเคต้องขอโทษทีนะครับ ผมเองก็ไม่ได้คุ้นกับพื้นที่มากนะเราไปแต่เราบางทีเรานึกไม่ออกโอเคเดี๋ยวต้องไปหาแผนที่มากขึ้นโอเคผมคิดว่าประมาณนี้ก็คือน,นี่ครับน้องๆก็นั่งเข้าเวียนอยู่นะครับเราก็พยายามมาเอาข้อมูลมาฝากพวกเราก็ขอบคุณน้องๆทุกคนนะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปต้องทํกคอยตรวจดูว่าไหนเสียอันไหนไม่ชัดแล้วก็ต้องรู้เลยว่าจุดนี้เป็นยังไงจุดนี้มุ่งหน้าไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีผมก็คิดไม่ออกทําแผนที่ให้ชัดแล้วก็อาจจะทําตําแหน่ง ที่เทียบว่าอยู่ตรงไหนของ Google m a p อหมถูกไหมเออพ่กาจะได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราออกไปไปเยี่ยมอีกห้องห้องนี้มีคนอยู่ปะ่ะมีปะ่ะแต่งตัวเรียบร้อยไหมเมื่อกี้เห็นแต่งชุดนอนกันอยู่เพราะว่าดึกนะโอเคนี่ก็มีคนอยู่เข้าเวรว่ากันคืนก็จะเข้าเวรกันน้อยนะครับอ่ามีอยู่หนึ่งคนนี่ก็เป็นห้องที่ดูอ่านี่อยู่ตรงกระทมอยอีกเนาะอันนี้ตรงลานเนินนะครับใช่ไหมอ่า อาเป็นไงบ้างพวกเราสบายดีนะโอเคร okay, เรียบร้อยดีนะครับวันนี้ยังไม่ได้เข้าเวรนะเข้าเวรกี่โมงเนี่ยเก้าโมงโอเคครับ,นนรบ, okay, รบแล้วออกกี่โมงครับโอเคครับนี่แหละอุปกรณ์ที่มาจากเงินภาษีพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มค่าขึ้นนะผมว่าถ้าเกิดเราสามารถมาดูอำนวยการจราจรจากจุดเหล่านี้ได้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เดี๋ยวขอไปดูเรดาร์ฝนอีกทีนึงเอาเรดาร์ฝนขึ้นอีกทีนี้เป็นไงบ้างน้ัง,งจากขอเรดาร์ฝนอีกทีได้ไหมขอเรดาร์ฝนได้ไหมเรดาร์ฝนมเมื่อกี้ขึ้นยากไหมครับจริงแล้วอันนี้เป็น,เป,นเป็นเน้นกล้องความปลอดภัยนะศูนย์ความปลอดภยัยแต่ว่าเราก็ขอดูจจกจอนอ่าฝนก็กลาลังเคลื่อนตัวขึ้นไปทางด้านบนเหมือนเดิมนะครับก็แต่ยังไม่ได้เข้าไปทางฝั่งตะวันออกมากนะครับก็จะเน้น อันนี้คือแนวแม่น้าเจ้าพระยานะก็เนี่ยบางรักสาธรน,นะครับขึ้นไปดูสิบนะอันนี้บางพลัดนั้นมันจะแนวแนวขึ้นไปแนวฝั่งทนเกาะแม่น้าเจ้าพระยาขึ้นไปครับก็ระวังการเดินทางด้วยนะครับน้องๆที่เดินทางนักเรียนก็ระวังเรื่องฝนตกไม่สบายเป็นหวัดด้วยนะครับเมื่อวานเราก็ได้ เซ็นเอกสารไปเรื่องกับโรงเรียนปล่อยกัญชานะครับก็ไม่มีอะไรผมว่าเป็นมาตรการป้องกันนะครับก็เพื่อให้สอดคล้อกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะก็ให้เฝ้าระมัดระวังนะเพราะว่าเรื่องกัญชาก็เป็นเรื่องที่ปลอดบางกับเด็กนะครับแล้วเรารับหน้าที่ดูแลเด็กแทนพ่อแม่ในโรงเรียนนั้นก็ขอให้มีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับก็ไม่ได้ความขัดแย้งอะไรนะครับแต่ว่าเป็นแค่การเฝ้าระวังแล้วก็เหมือนกับเราทาหน้าที่แทนคุณพ่อคุณแม่ ช่วงที่ดูแลเด็กก็ทั้งคุณครูทั้งนักเรียนก็ต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับเรื่องโรงเรียนประบัญชาก็แต่ว่าสถานการณ์เท่าที่ดูก็ยังไม่มีเหตุที่บ่งชี้อะไรว่ามีปัญหาในโรงเรียนแต่ก็เป็นการเฝ้าระวังเฝ้าระวังนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบอเพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาแล้วมาแก้ทีหลังมันก็จะอาจจะยากกว่านะครับแล้วก็อย่างอื่นก็วันเดี๋ยวเช้าวันนี้ก็คงมีประชุมหัวหน้าหน่วยต่างๆนะครับที่กทม .2 เดี๋ยวต้องไปกรทม .2 เลยว่า ช่วงเช้ามีคุยกับพวกน้องๆที่มาฝึกงานกระทรวงกมออก่อนนะครับตีประมาณสี่ห้าร้อยคนก็เรามีนิติฝึกงานนักศึกษาฝึกงานนะครับก็เดี๋ยววันนี้มาให้ขวัญกําลังใจเขาหน่อยนะครับพวกเราก็ทุกคนก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็ก็รอเรื่องฝนนิดนึงแต่ว่าไม่ได้หนักมากคงไม่ได้มีน้ำท่วมขังแต่ทําให้เกิดการจราจรที่ช้านิดนึงเพราะว่ามีจุดที่ที่ต้องชะลอตัวเนื่องจากฝนนะครับโดยเฉพาะสามพนจะหนักกาหน่อย นันพวกเราที่อยู่ฝั่งโทนนะฮะผมว่าเนี่ยก้อนใหญ่ก็อีกก้อนหนึ่งนะมาแถวลาดบรุณนะนี่นะครับทุ่งครุเนี่ยจะโดนเดี๋ยวนิดนึงโอเคจะมีก้อนเนี่ยฮะที่มาจากาลาดบรุณนะทุ่งครุนะขึ้นไปขึ้นมาด้านบนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาก็ระวังอีกก้อนหนึ่งนะครับนั้นก็เตรียมตัวการเดินทางนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวทํางานก่อนนะครับพวกเราก็นั้นอขอ,อาลาทาั้งน้องก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาเยี่ยมมาเยี่ยมโดยไม่บอกลุงนากนะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับนะพร้อมๆแล้วก็เนี่ยข้อมูลต่าง,างๆเอาขึ้นจอให้ไวกล้องไหนเนี่ยเมื่อกี้ที่มัวที่ไม่ชัดเนี่ยนั่งอยู่ก็ไล่ดูทุกกล้องเลยนะครับแล้วรู้ให้ตำแหน่งเลยผมถามปุ๊บให้กดให้ได้เลยอยู่ที่ไหนนะขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับโอเคนั้นเราพวกเราลาก่อนนะโอเคครับนั้นขออนุญาตไปทำงานก่อนนะวันนี้แอดยังไม่มาแอดยังไม่ตื่นั้ง ก็ไม่บอกเขาล่วงหน้าครับวันนี้มาทํางานก่อนเมื่อเช้าก็ไม่ได้วิ่งด้วยเพราะว่าต้องเตรียมงานนิดนึงเดี๋ยวไปวิ่งพรุ่งนี้แทนโอเคลาก่อนทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ